Holding, air standby.
ประจำสถานีออกเรือประจำสถานีเดินเรือในร่องน้ำ
เสียงกำลังพลกองทัพเรือไทยและสหรัฐให้สัญญาณเริ่มต้นภารกิจค้นหาและปลดอาวุธยุทโธปกรณ์เรือหลวงสุโขทัยวันสุดท้ายใช้นักประดาน้ำฝีมือดีของทั้งสองกองทัพจำนวน2นายเป็นบัดดี้หันหน้าชนกันใช้วิธีการเอาตัวใส่กระเช้าเหล็กสีขาวและให้กำลังพลบนเรือคอยใช้เชือกหย่อนกระเช้าลงในทะเลเพื่อทำการสำรวจทุกจุดของเรือหลวงสุโขทัย เรือโอเชียนเวลเลอร์ที่อยู่ห่างจากเรือหลวงอ่างทองจุดนี้ประมาณสัก4ไมล์ทะเลอยู่ระหว่างปฏิบัติการค้นหาและปลดอาวุธอันตรายของเรือหลวงสุโขทัยใช้เวลา 19 วันเพื่อค้นหาผู้สูญหายตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงและนำของมีค่ากลับขึ้นมาเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลกองทัพเรือ ปฏิบัติการครั้งนี้ทั้งสองกองทัพร่วมกันควบคุมและส่งสัญญาณให้กับนักประดาน้ำที่ทำภารกิจอยู่ใต้ท้องทะเลผ่านหน้าจอมอนิเตอร์ที่นักประดาน้ำติดกล้องลงไปความลึกราว 50 เมตรเพื่อเร่งสำรวจชี้จุดตัวเรือและหาสาเหตุของการอับปางก่อนเก็บหลักฐานทั้งหมดใช้เวลา 1 ชั่วโมง 40 นาทีก่อนดึงเชือกให้กระเช้ากลับขึ้นเหนือน้ำและให้นักประดาน้ำรีบถอดชุดอุปกรณ์ทันทีเพื่อวิ่งเข้าห้องปรับความดันของร่างกายนาน 1 ชั่วโมง อุปสรรคในวันนี้แม้คลื่นผิวน้ำจะแรงแต่ภารกิจผ่านพ้นไปด้วยดีกำลังพลทุกคนปลอดภัยและสามารถนำป้ายขึ้นระวังประจำการเรือและป้ายรายนามผู้บังคับการเรือขึ้นมาได้
ภารกิจเรียบร้อยที่ขอขอบคุณสหรัฐ และที่ดีใจที่สุดคือไม่มีใครเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีความเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
สำหรับจุดเรืออับปางของเรือหลวงสุโขทัยอยู่ห่างจากท่าเรือประจวบราว 21 ไมล์ทะเลหรือ 38 กิโลเมตรโดยขณะนี้เรืออยู่ในลักษณะตั้งตรงเอียงซ้ายเล็กน้อยจมโคลนอยู่ 1 เมตรรอบตัวเรือปกคลุมด้วยตะกอนดินเพลียงหอยมีความหนา 1 นิ้วไม่พบรอยรั่วของน้ำมันและการเดินทางของเรือจุดนี้นับว่ามีความปลอดภัย
เราได้หลักฐาน ที่จะประกอบใน การสอบสวนข้อเท็จจริง กรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปางครบถ้วน และไม่จำเป็นต้องนำเรือขึ้นมาทั้งลำ นักดำทุกคน ผมจะบอกกับเขาทุกวันเวลาประชุมว่าให้ค้นหาผู้สูญหายด้วย นะครับเราก็หวังนะครับว่าจะเจอ แต่ก็ไม่เจอ
ปฏิบัติการร่วมระหว่างกองทัพเรือไทยและสหรัฐสำเร็จลุล่วงใน4เป้าหมายหลักทั้งค้นหาผู้สูญหายปลดอาวุธอันตรายสำรวจเรือเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงและนำของมีค่าทางจิตใจกลับขึ้นมาเพื่อทำอนุสรณ์สถานโดยยืนยันว่าได้ใช้ทุกขีดความสามารถค้นหาร่างผู้สูญหายแล้วแม้จะไม่พบก็ตาม ส่วนหลักฐานทั้งหมดที่สามารถเก็บขึ้นมาได้ทางกองทัพเรือจะนำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อเร่งหาสาเหตุที่แท้จริงโดยคาดว่าใช้เวลาไม่เกิน1 เดือนจะสามารถตอบได้ว่าสาเหตุของการอัปปางเกิดจากเหตุใดโดยไม่จำเป็นต้องกู้เรือขึ้นมาแล้ว โดยหลังจากนี้จะดำเนินการนำชิ้นส่วนของเรือหลวงสุโขทัยไปทำเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องกำลังพลกองทัพเรือต่อไป ชัยวัฒน์ ชานิกรประดิษฐ์และชิดภากรโกบุตรถ่ายภาพนรพร พจำเนียนสำนักข่าววันนิวส์รายงาน